หนึ่งในแผนการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาก็คือโครงการครูรักถิ่นที่กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาร่วมกับ 10 สถาบันการศึกษา คัดเลือกนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลเข้ารับทุนการศึกษาตลอด 4 ปี ก่อนกลับไปบรรจุเป็นครูในท้องถิ่น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การแก้ไขปัญหาครูขาดแคลนนะคะ แต่ยังเป็นการสร้างคนรุ่นใหม่ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเกิดด้วยค่ะ
นักศึกษาเอกประถมศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำเสนอเนื้อหาด้วยภาษาถิ่น เป็นปีแรกที่นักศึกษาโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่ 1 ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 31 คน ทั้งชาวกะเหรี่ยง ม้ง ไทยใหญ่ อาคา ลาหู ลีซู และไทลื้อ ได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆทั้งหมด ได้รับทุนการศึกษาตลอด 4 ปี และมีค่าครองชีพ ค่าอุปกรณ์การเรียนอีกเดือนละ 8,000 บาท กฤตพรวอบือ ชาวชาติพันธุ์กะเหรี่ยงบอกว่าโรงเรียนที่บ้านเกิดในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ประสบปัญหาจำนวนครูไม่เพียงพอ เพราะส่วนใหญ่เป็นคนต่างถิ่น เมื่อสอนได้ 2-3 ปีก็จะย้ายออก เธอจึงอยากเป็นครูเพื่อให้ความรู้แก่เด็กๆ และร่วมพัฒนาบ้านเกิด
การที่หนูได้เข้ามาเป็น 31 คนในโครงการครูรักถิ่นนะคะ ก็คือ หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แบบ มันช่วยเหลือมากเลยค่ะ เพราะว่ามันลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ช่วยให้ครอบครัวของหนูนั้น แบบไม่ต้องแบกภาระมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูอยากเรียน แต่พ่อแม่ถ้าสมมติว่าพ่อแม่หนูไม่มีเงินให้หนู เรียนต่อ หนูก็ไม่มีโอกาสได้เรียนนะคะ
โรงเรียนแม่วินสามัคคีในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ คือหนึ่งในโรงเรียนที่นักศึกษาในโครงการนี้จะมาบรรจุสอนในอีก 4 ปีข้างหน้า นักเรียนกว่า 600 คน แต่มีครูเพียง 32 คน และมีครูย้ายออกทุกปี โครงการครูรักถิ่น จึงช่วยแก้ปัญหานี้ และการเปิดโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กในพื้นที่
เด็กบางคนเนี่ยไม่เก่งในเรื่องของทางวิชาการ ก็จะขาดโอกาสตรงนี้ไป แต่เขามีความมุ่งมั่นที่อยากจะกลับมาพัฒนาก็คือมองเรื่องของเจตคติของคนที่ต้องการที่จะกลับมาพัฒนาชุมชนตัวเองมากกว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วนในเรื่องของความรู้เนี่ยเราสามารถอบรมสั่งสอนเด็กเหล่านี้ได้
นักศึกษาโครงการครูรักถิ่นต้องมีสัญชาติไทย ครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน มีภูมิลำเนาในที่ตั้งโรงเรียนไม่น้อยกว่า 3 ปี ที่สำคัญการคัดเลือกเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยนำนักเรียนมาร่วมเข้าค่ายเพื่อเตรียมความพร้อม และประกาศรายชื่อเพื่อรับฟังข้อทักท้วง เพื่อความโปร่งใสในการใช้เงินจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ.
โครงการนี้ให้โอกาส แล้วไม่ให้โอกาสอย่างเดียวให้กำลังทรัพย์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความหวัง หลายคนเนี่ยทุกคนเนี่ยในโครงการเนี่ยจะพูดได้เลยว่าดิฉันหรือนายอะไรเนี่ยว่าที่ครูผู้ช่วยโรงเรียนจุดๆๆตำแหน่งเลขที่จุดๆมันถึงขนาดนี้ซึ่งไม่เคยมีในประเทศไทยอะ ไม่เคยมีมาก่อน ทุนอะไรมาก่อนก็แล้วแต่ที่เคยมีครูทายาทครูคืนถิ่นอะไรก็ไม่มีถึงขนาดนี้วันนี้เนี่ยถึงขนาดว่าเป็นว่าที่ตำแหน่งได้เลย
ปีนี้โครงการครูรักถิ่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะคัดเลือกนักศึกษาเพื่อเป็นครู 31 อัตรา บรรจุใน 29 โรงเรียนของ 6 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ส่วนในภาพรวมทั้งประเทศ กสศ.จะร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา 10 แห่ง ผลิตครู 5 รุ่น รุ่นละ 300 คน ไปจนถึงปี 2567 เพื่อบรรจุเป็นครูรุ่นใหม่ในโรงเรียนขนาดเล็กรวม 1,500 คน